สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่องก่อนเกษียณ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีไม้มงคลนะครับ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ เริ่มด้วยรวยไม่เลิกนะครับ ต้นนี้นะครับชอบแดดลำไรนะครับ น้ำนะครับรดสองวันครั้งก็ได้นะครับ จะเสริมความรวยนะครับ เสริมโชคลาภนะครับ ลวดลายนะครับนั้นมีจุดตามใบนะครับ เป็นจุดสีเขียวเข้มนะครับ ประกอบพื้นสีใบนะเป็นสีอ่อนนะครับ มาต่อกันที่เศรษฐีหมื่นปีนะครับ ตัวนี้นะครับก็ชอบแดดลำไรนะครับ สามารถรดน้ำได้นะครับ สองสาม วันหนึ่งครั้งนะครับ เสริมโชคลาภนะครับด้วยการร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็เสริมโชคลาภนะครับกับการเสี่ยงดวงนะครับ ลักษณะพิเศษเลยนะครับ เขาจะมีใบเล็กนะครับอยู่ตามขอบใบนะครับ ซึ่งน้องน่ารักมากๆเลยนะครับ ต้นต่อมานะครับก็เป็นมีชื่อว่าต้นเงินเงินเงินนะครับ หรือเขามีชื่อเรียกอีกต้นหนึ่งว่า ต้นเศรษฐีพันล้านนะครับ หรือว่าต้นสั่งเงิน และก็หรือว่าต้นเงินสารพัดมานะครับ ใบนะครับมีความสวยงามนะครับ กัดด้วยสีเขียวอ่อนนะครับ ต้นนี้นะครับเสริมโชคลาภนะครับ ส่วนตัวเลยนะครับ คือต้นนี้นะครับถ้าโดนแดดนะครับ ใบจะงอนะครับ ไม่สวยเลย ต้องอยู่ใต้แดดนะครับ ใต้ร่มชายคานะครับ มาต่อกันที่ชวนชมแคระนะครับ ตัวนี้นะครับช่วยดูดซับมลพิษนะครับ แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ มีความเป็นสิริมงคลนะครับ เสริมโชคลาภนะครับ ชอบแดดลำไรนะครับ น้ำนี่ต้องการแค่ น้อยนะครับ ต้องการน้ำน้อยมากนะครับสำหรับชวนชมนะครับ เจ็ดวันลดครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มาต่อกันที่ออมทองนะครับ ต้นนี้นะครับความสิริมงคลเขาจะบอกไว้นะครับว่าจะมีเงินจะมีทองนะครับ และควรปลูกไว้ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตัวนี้นะครับ ชอบแดดจัดนะครับ สามถึงห้า วันนะครับรดน้ำหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ ลักษณะพิเศษของออมทองคือเขาจะมีเส้นสีแดงนะครับ ใบจะออกสีทองนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ต่อมาต้นเสริมบารมีนะครับ ต้นนี้นะครับความหมายมงคลมากนะครับ เขาเป็นมหาเสน่ห์นะครับ มหาโชคลาภนะครับ แล้วก็คนรักคนหลงนะครับ ลักษณะพิเศษเลยนะครับ เขาจะมีก้านสีขาวนะครับ ดูดีๆนะครับ เขาจะแทงไปไม่ถึงปีกใบนะครับสำหรับกระดูกของเขานะครับ ใบมีความยาวสวยนะครับ ชอบแดดลำไรนะครับ สองสาม วันรดน้ำครั้งหนึ่งก็ได้ครับ มาต่อกันที่แสงเงินแสงทองนะครับ ต้นต้นนี้นะครับความหมายมงคลอีกแล้วนะครับ ก็คือเขาจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็หน้าที่การงานราบรื่นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับไม่ชอบแดดนะครับ สองสาม วันนะครับ ค่อยรดน้ำครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ลักษณะพิเศษเลยนะครับ คือมีต้นสีแดงนะครับ และขอบใบสีแดงนะครับ กระดูกก็สีแดงนะครับ มาต่อกันที่ออมเงินแคระนะครับ ต้นนี้ความสิริมงคลมาอีกแล้วนะครับ ก็คือเขาจะเสริมดวงนะครับ ด้านการค้าขายนะครับ แล้วก็สามารถทำให้คนในบ้านนะครับร่ำรวยได้นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ชอบแดดนะครับ ส่วนน้ำนะครับ สองสาม วันนะครับ รดครั้งหนึ่งได้ครับผม มาต่อกันที่บันไดเศรษฐีนะครับ ความหมายมงคลนะครับก็คือ ต้นนี้นะครับจะเป็นเงินเป็นทองนะครับ เป็นขั้นๆขึ้นไปนะครับ ยิ่งปลูกเยอะนะครับ ยิ่งโตเยอะนะครับ ก็จะยิ่งแสดงถึงความมีเงินมีทองนะครับ ต้นนี้นะครับไม่ค่อยชอบแสงแดดนะครับ สองสาม วันนะครับรดน้ำหนึ่งครั้งได้นะครับผม ต่อมานะครับ กุมารเรียกทรัพย์นะครับ ความหมายความสิริมงคลนะครับ ก็เขาจะเรียกนะครับ ต้นนี้สามารถเรียกโชคลาภได้นะครับ ปกป้องบ้านเรือนได้นะครับ ส่วนแดดนั้นชอบแดดรำไรนะครับ หรือ สอง วันนะครับรดน้ำหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมานะครับ กวักเงินนะครับ ความหมายในความสิริมงคลนะครับ ก็สามารถนะครับเรียกทรัพย์นะครับ แล้วก็เสริมสิริมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้านะครับ การขายนะครับ ขายอะไรก็รุ่งเรืองนะครับ ตัวนี้นะครับชอบแดดรำไรนะครับ รดน้ำวันละครั้งนะครับ ต้นนี้ พบกับต้นต่อไปเลยครับ ต่อมานะครับ เปเปอร์หยกของเรานะครับ ต้นเล็กน่ารักนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ ชอบแดดรำไรนะครับ สองวันนะครับ สามารถรดน้ำได้หนึ่งครั้งนะครับ เขาจะช่วยนะครับ ดูดสารมลพิษนะครับ แล้วก็เสริมสิริมงคลนะครับ ทางด้านการงานนะครับ ความก้าวหน้าของตำแหน่งนะครับ ต่อมานะครับ เศรษฐีเรือนในนะครับ ตัวนี้นะครับมีความพิเศษก็คือ ใบข้างนอกเขานะครับ มีขอบสีขาวนะครับ ส่วนข้างในนะครับมีสีเขียวนะครับ และก็นะครับความหมายทางด้านสิริมงคลนะครับ เป็นเมตตามหานิยมนะครับ โชคลาภวาสนานะครับ ตัวนี้ชอบแดดจัดนะครับ และ สามถึงห้า วันนะครับ สามารถรดน้ำหนึ่งครั้งก็ได้นะครับผม ต่อมาเศรษฐีเรือนนอกนะครับ แตกต่างจากเศรษฐีเรือนในยังไงนะครับ ก็คือขอบใบมีสีเขียวนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อกี้มีขอบใบสีขาวนะครับ ส่วนต้นเศรษฐีเรือนนอกนะครับ มีขอบใบสีเขียวนะครับนะครับ เสริมนะครับเรื่องเมตตามหานิยมเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องโชคลาภวาสนานะครับ ส่วนใหญ่จะนิยมปลูกไว้คู่กันนะครับ ชอบแดดลำไรนะครับ สองถึงสาม วันรดน้ำหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมานะครับ ไผ่กวนอิมนะครับ ก็ต้นนี้นะครับต้องบอกว่ามีการนะครับความเชื่อมาจากจีนนะครับ โดยเขาจะเสริมนะครับความมงคลทางด้านนะครับ พลังฮวงจุ้ยนะครับ และต้นไผ่กวนอิมเนี้ยสามารถดูดซับมลพิษภายในบ้านได้นะครับ เพราะเขาไม่ชอบแดดนะครับ และ สองถึงสาม วันนะครับ สามารถรดน้ำได้หนึ่งครั้งนะครับ ต่อมานะครับ ปิดท้ายด้วยช้อนเงินช้อนทองนะครับ ต้นมีความน่ารักตะมุตะมิมากนะครับ น่ารักเลยทีเดียวนะครับ ความสิริมงคลนะครับของต้นนี้นะครับ สามารถเรียกทรัพย์เข้าบ้านได้นะครับ และยังเป็น ไม้ที่ปลูกง่ายนะครับ โดยที่เขานะครับชอบแสงแดดนะครับ สองถึงสาม วันนะครับรดน้ำหนึ่งครั้งได้ครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม